โลจิสติกส์รอบรู้วันนี้เสนอ Incoterms คืออะไร เป็นกติกาสากลในการซื้อขายระหว่างประเทศที่บอกว่า ใครรับผิดชอบค่าใช้จ่ายความเสี่ยงและขั้นตอนต่างๆ ในการขนส่งสินค้าตั้งแต่ต้นทางไปถึงปลายทาง กลุ่มหลักของ Incoterms สองพันยี่สิบห้า แบ่งง่ายๆ หนึ่ง E X W Ex Work เท่ากับผู้ขายวางของที่โรงงาน โกดังผู้ซื้อจัดการเองทั้งหมด ง่ายสุดสำหรับผู้ขายแต่ผู้ซื้อเหนื่อยสุด สอง F Term F C A F A S F O B เท่ากับผู้ขายส่งของไปที่จุดรับของใกล้ท่า สนามบิน จากนั้นเป็นหน้าที่ผู้ซื้อ F C A Free Carrier ส่งให้ถึงผู้รับขนที่ผู้ซื้อเลือก F O B Free on Board ผู้ขายขึ้นของลงเรือให้ผู้ซื้อจ่ายค่าระวาง C Term C F R C I F C P T C I P เท่ากับผู้ขายจ่ายค่าระวางไปปลายทาง แต่ความเสี่ยงโอนให้ผู้ซื้อตั้งแต่ตอนขึ้นเรือ ส่งมอบ C F R Cost and Freight จ่ายค่าระวางแต่ไม่รวมประกัน C I F Cost Insurance and Freight จ่ายค่าระวางบวกประกันภัย C P T C I P ใช้ได้ทั้งเรือ รถ เครื่องบิน Term D Term D A P D P U D D P เท่ากับผู้ขายรับผิดชอบถึงปลายทางประเทศผู้นำเข้า D A P Deliver at Place ส่งถึงปลายทางผู้ซื้อจ่ายภาษีเอง D P U Deliver at Place Unloaded ส่งถึงบวกขนลงให้ด้วย D D P Deliver Duty Paid ผู้ขายจ่ายหมดทั้งค่าขนส่งบวกภาษีขาเข้า สรุปจำง่ายๆ E X W ผู้ซื้อเหนื่อยสุด F O B F C A ยอดฮิตใช้เยอะผู้ขายรับผิดชอบแค่ส่งขึ้นเรือ ส่งให้สายการบิน C I F C F R ผู้ขายจ่ายค่าระวางแต่ความเสี่ยงตกกับผู้ซื้อ D A P D D P ผู้ขายบริการครบจ่ายจนถึงบ้านลูกค้า